สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสาธุวาไรตี้วันนี้เราจะมาเล่น เราจะมา cast เกม ROV นะครับ ทั้งครอบครัวทั้งพ่อทั้งแม่ ทั้งผมนะครับ ก็จะมาดูกันนะครับว่าจะหาหรือจะหรือจะเป็นยังไงจะฆ่าได้กี่ตัวนะครับ มาเริ่มกันเลยครับผมแป๊บนึงนะครับ โอเคครับมานะไปหนึ่งสองสามไป
วันนี้ดูเล่นตัวไหนครับ
วันนี้ผมจะเล่นบาล็อกครับผม
มาแล้วกดแล้วครับ
โอ้ทุกคนอาจจะว่าบาล็อกมันใกล้นู่นนี่นั่นใช่ไหมครับเออมันก็มันไม่ได้ใกล้นู่นนี่นั่นนะครับ บาล็อกเนี่ยค่ะบาล็อกโอ้เสียงคนเสียงคนปื้มเลยครับเสียงคนปังเลย เสียงปังปังจริงๆนะครับทุกคนเออก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าไม่ได้เก่งนะคะก็ก็จะมาดูกันนะคะว่าแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บ
ไม่ต้องมายุ่งไปทำของตัวเอง
โอ้เมื่อกี้ไม่ได้โอ้โหแบบแบบผมมาแป๊บสนุกเมื่อกี้บารักนี้ออกมาจากการตีกรานนะครับผมตลกเรื่องนี้ครับมันต้องทำภารกิจนะครับบารักแบบนี้ก็ภารกิจนะครับสองหนึ่งมาครับยืนยันมาครับสองเมื่อกี้จะตกใจกันนะครับว่าเสียงไงเป็นเสียงโทรศัพท์พ่อผมตกดังแป๊กโอ้โหผมขำเลยครับดังขำ
ไอเลือกตัวอะไรนะ
แป๊บหนึ่งครับ
โอเคไอเข้าใจอยู่ไอไม่ได้เลือกแท็กซี่นะอยู่
ซุปสี่ซุปสี่
ไม่ใช่อยู่
โอเคไอเห็นละ
ที่ไม่ได้เขียนไงวะ
ไปเลย
เออเนื้อผมก็จะเล่นบาร็อกครับผมจะมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงจะจะฆ่าได้กี่ตัวชนะหรือแพ้นะครับและตายกี่ตัวและและผมก็จะมาดูกันนะครับว่าพ่อกับแม่ผมจะเป็นยังไงอะไรยังไงครับอาจจะมีคนหนึ่งนะครับที่ไม่รู้นะครับว่าตัวไหนเป็นของตัวเองนะครับ
มือไปขำแม่ห้ามขำเพื่อนอยู่ด้วยกันห้ามขำเพื่อน
ไอก็ขำตัวเองไอไม่รู้ว่าไอตัวไหน
โอ้ยเงียบสิ อืมเนี่ยครับ อาจจะมีคนนึงไม่รู้นะครับว่าเป็นยังไงใครอะไร
สาธุคุณไปเล่นไหนครับ
ก็ล่างครับเฮ้ย
ไม่ใช่
ทีมมันก็มีบาหลอกว่ะเอาว่ะเอาว่ะทุกคนทีมมันบาหลอกครับผมทุกคน เนี่ยครับมีจริงด้วยครับสองคนเลยครับ ไม่ใช่หนึ่งคนด้วยเออทำอะไรกันอยู่เนี่ยครับสองคนนี้ คุณเห็นไหมว่าทำอะไร
ให้แม่อยู่แม่อยู่ขึ้นมาข้างบน
ข้างบนตรงไปเลยใช่ไหม
เดินไปข้างล่างหาลูกชายอยู่เลย
ไม่เนี่ย โอ้ย
ไอ้มีไวโอมาอยู่
ปังของให้ครับผม
ไอ้ไม่รู้ว่าตรงไหนไปข้างบน
โอ้ไอ้มีสองตัวเลยเฮ้ย ของไอ้สามตัวเลยเฮ้ยไม่ไหวหรอกไอ้สู้ไม่ไหว
สามตัวเลยอะ
ไอ้ไม่เห็นใครเลย
เยอะอยู่ไหม
ไอ้เอาไม่อยู่หรอกสามตัวขนาดนี้
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมิเนี่ยบารักสเต็ก
โอ้ไอ้เห็นสวนสัตว์แล้วไอ้ไอ้เห็นสนามอะไรสักอย่าง
ไหนว่าสนาม
แล้วสีแดงใช่ไหม
ของเราสีเขียว
เอาสิ
แดง
อะไร
เราอยู่สีแดง
อ้าวจริงเหรอ
ทีมเขาอยู่สีน้ำเงิน
ไวโอมาแล้ว
กูมั่ว
พ่ออยู่นี่
เนี่ยครับทุกคนตีอัตโนมัติ
โต พ่ออยู่นี่
ตีอัตโนมัตินะครับผม เฮ้ย โอ้
first blood ไปแล้วครับไวโอเรา
ไฟ
ไม่ธรรมดานะครับไวโอเรา first blood เลย
ไม่ธรรมดานะผม
ไอ้ถามหน่อยไอ้ที่มันเป็นกลมๆสีฟ้าๆคือทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ
ใครอะใครสีแดงนะ
ไอ้เชี่ยเอ้ย
วิ่ง อ๋อเขาจะฆ่าไอ้หรือเปล่าเนี่ยเฮ้ย
สาธุครับสาธุครับ
โอ้ย
ทู
จ้าแม่จ้าโอ้ยมันมาสองตัวไม่จะถอยมาวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 โอ้
วิ่ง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 
ยตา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 ยแน่ตายตายตายวิ่งวิ่งอย่างเดียว
วิ่ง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 
ไม่ตายแน่ไม่ตายแล้วโอ้ยไอ้วิ่งไม่
วิ่งมาไอวิ่งมาไอวิ่งมาไอ
โอ้เอาเอามามา
เป็น ไอ้หนูวิ่งไปถึงไหนแล้วแต่ตัวละครมันไม่ไปอ่ะ
ไอ้มันเอาเอามันเอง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 จูยุงมาช่วยหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตายละ
เอาสองอยู่เอาสองไอ้เรื่องสองเลยไอ้พวก
โอ้ ย
เอาไอแตกแล้วยอมแตกแล้ว
กูเด็ดต่อให้พวกมึงกูเด็ดต่อให้โอ้ยเกือบแตกเกือบแตกไอ้เนี่ยจะแตกโอ้โหแป๊บนึง
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้กำลังไปกำลังไป
อ่าเอาเยอะเยอะเยอะ
เอาอยู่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 
ไหนไหนไหนก็ไปละ
ปังก็ให
เอาเลยเอาเลย
้
ทำได้ดีมาก
เรียบร้อย สาธุครับกลับกลับไปเติมน้ำมันครับ
แหม ครับ
ไอ้ก็จะกลับไปเติมน้ำมันเหมือนกันไม่ไหว
ฮะ ให้ไปตีสัตว์ประหลาดเอาเอาเงินดีกว่า
วาบก่อนจะตาย
ไม่อยู่ไปตีสัตว์ประหลาดเอาเงินไปเลยไปไม่ต้องออกมาข้างนอกหรอก
อืมออกมาก็ตาย
ไปฟาร์มเลยฟาร์มฟาร์ม
ฟาร์มก็ตายใช่นะ
ไม่เป็นไรให้แม่ฟาร์มไปเลย
นี
อ่าสาธุอยู่ไปไหน
่ดูชื่นชมไอ้มากเลยนะสาธุ
หืม
สาธุอยู่เข้าเลนกลาง
ได้ทุกเหรียญ
ไม่ไม่อยู่ไปเลนกลางใช่ไหม
ตายยังตายแล้ว
ไอเห็นบาหรอก
เฮ้ย
จ้าจ้าเห็นได้ไหม
เฮ้ยใครอ่ะใครวิ่งมาสีเขียวอ่ะ
เนี่ย เนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยเห็นเห็นตัวแดงๆไหม
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วสาธุ
เออตามมาตามไปตัวแดงๆเนี่ยมา
อยู่อยู่แวนอยู่กับไอ้
ตามมาตามมา
แวนมันจอบมาฆ่าไอ้
นี่แหละมาเคลียร์เนี่ยสัตว์ประหลาดเนี่ย นี่สัตว์ประหลาด แม่ผมนี่เนี่ยแม่ผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเท่าไหร่ครับเพราะว่าแม่ผมเพิ่งฝึกเล่นครับ ไปอยู่ไหน
อยู่น่าจะมี
อืม
ตายยังใครประหลาดตาย
น่าจะมีบาหลอกไปหาอยู่
เออไม่ใช่เบอร์หรอกมันอยู่เลยมือแม่แม่ตามแม่มาตามแม่มา
บาหลอกอยู่เลนกลางนั่นไงอยู่เลนกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอเห็นอยู่แล้วอยู่
โอ้ตาม เห็นไหมเอออยู่ตรงนี้มามา
เห็นละโอเค
เห็นไหมไหมตามมามาตามมามาตามมา เร็ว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 ปัง
โอ้แต่ว่าแวนเขาห้าวมาก
ปัง
เสร็จไป
ไปไหน
ปัง
หนึ่ง
อยู่ไอไปไหนสู้กับ
ปัง
เสร็จไปหนึ่ง
อยู่ไหม
ตีมันตีมัน
เสร็จไปหนึ่ง
ตีมันตีมัน เอาอยู่เอาอยู่เก่งเก่งเก่ง
อืม ตายยัง
ตายแล้วตายแล้วอยู่อยู่อยู่ภูมิ
ไอตายยังไออยู่ไหนเนี่ยตัวไออยู่ไหนอ๋อโอเค
ภูมิภูมิภูมิ
ไอเห็นละ
กำลังมากำลังมา
ปังให
เล่นมันเล่นมันเสร็จไปหนึ่งเรียบร้อยดูขึ้นมา
้ ปังให้
แม่จ๋าเดินตามไอ้มาเลยแวนเฮลซิงเดินมาข้างบน
เล่นสาม เล่นสาม
นี่เหรอ
สาธุตามไอ้มาสาธุ
บล็อกอยู่บล็อกบล็อก
นี่นี่ไงดิซี่ดิซี่นี่
อ้าวอ้าวอ้าว
ฆ่ามันดิซี่น่ะทุทุเร็ว
เนี่ยใครวะ
เรียบร้อยเห็นไหมตัดมาให้แล้ว
เนี่ยนี่ใครเนี่ยครับทุกคนสงสัยไหมทำไม
เดี๋ยว
อ๋อตัวสีแดงวิ่งวิ่งไปใช่ไหม
ซิมเราหัว ใช่ใช่ใช่แล้วก็ แล้วก็ตัวสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินเนี่ย
อันนี้คือสีแดงใครเนี่ยเราใช่ไหม
เราเรา
เดี๋ยวเราคลิปก่อนเราคลิปก่อนอย่าเพิ่งเข้าไป เออเข้าไป
อย่าพึ่ง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันเล่นมันเล่นมันเล่นมัน้
โอ ใครจะไป
ปังให้ปังให
เล่นมัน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 เรียบ้ร้อย
ผม เอาป้อมมาป้อม
เดินป้อมได้ไหม
อยู่จะไป
มันมีคลิปไหมมีคลิปไหม
จะไป มีอยู่มีคลิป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 
มีคลิปดันมาเลย
อายุอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เล่นมัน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 
เวนโฮซิงเวนโฮซิง เวนโฮซิงห่าวนะ
เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่เพิ่งเข้าไปอยู่เพิ่งไปอยู่เพิ่งไปอยู่เพิ่งไป
อยู่มีตัวมามีตัวมีตัวอยู่มีตัวอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวไอ้กำลังล้อมอยู่อยู่ล้อมมาล้อมมาล้อมมา
ปัง เดี๋ยวเคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนสักแป๊บหนึ่งนี่ไงนี่ไงมันมา
ไปไหนวะ มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งยังไม่มายังไม่มา
เล่นมัน
ไอ้ที่ชุลมุนละมุนกันนี่สีแดงคือเราใช่ไหม
อยู่เล่นมันแล้วอยู่เล่นมันแล้ว
ปังปัง ไอเดินไปแน่เลย
อยู่เลยไปเลยอยู่เลยไปเลย
อยู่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 ปังเลยหนึ่งหนึ่งนัด
ดูไอ้ตันไปแล้วไอ้ตันไปแล้วไอ้ตันไปแล้ว
สตันมันสตันมันปัง เอ้าห้าวห้าวแวน
ใจเย็นใจเย็น
อะไรไอ้ทำอะไรแตกแต่ว่าไอ้ทำอะไรแตกสักอย่างนี่แหละ
ห้าแวน ห้าละแวนเลย
มันทำป้อมเขาแตกละ
เออโอเคเห็นไหม
โอ้ยอยู่เข้าไปเลยวะ
ปังเลยไอ้แทงก็อยู่แทงก็อยู่แทงอยู่เฮ้ย
ใจเย็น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 ถอยถอย
ไอ้เก็บตายว่ะ
เฮ้ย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 
ถอยถอยถอย อยู่อยู่เล่นมัน
เรื่องใคร
ปังว้าว
เข้าไปในนี้เลยใช่ไหม
ว้าว ว้าว
ฆ่ามันฆ่ามัน
ไป
ว้าว
จ๋าฆ่ามันฆ่ามันจ๋า
เข้านะ โอเคไออยู่
ดูดูดูนี่นี่
เอ้า
โอเค
นี่นี่นี่
นัตยามายัง
โอ้
โอ้
ไง
ไอแตก
โหไอตายแล้ว
เนี่ย เอื้อ
ไอแตกไอแตก
ไอ้ด้วยด้วย
อ้าวแตกสามเลย
ไอตาย
เย็นกัน
เอาว่ะเอาว่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นทำไมไม่
เอาใหม่เอาใหม่ เอา
ใจเย็นใจเย็นชนะได้อยู่ แล้วเพื่อนเราสองตัว
อ้าวแล้วแล้วแล้วอีกสองคนไปไหน
อีกสองคนเขากำลังเก็บคลิปอยู่เฮ้ยเขากำลังเข้าป่าอยู่ ฟาร์มหาเงิน
เขาหาเงินกัน
ไม่เป็นไรให้เขาหาไปก็ได้ไม่เป็นไรเราสามคนก็อยู่อยู่อยู่ตรงกลางยอน
อ่าดู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ตายกินยอนไหมตรงกลาง
จนห้าวะ
ยนคือใครอ่ะยู
นี่ไงตัวแดงๆน่ะ
นี่นะเดี๋ยว
เห็นยูเหรอยูวิ่งไปอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หัวแดงๆนี่หัวแดงๆ
วงกลมแดงๆ
เห็นเห็นเห็น
นี่ไงมันนี่มันเดี๋ยวเก็บมันก่อนนะเรียบร้อย
ได้ โอ้เดี๋ยว
เก็บไปหนึ่ง ไปเคลียร์คลิปทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคลียร์คลิปกัน
ดูเคลียร์ไปก่อนนะเคไหม ใช่ไหมฝากด้วย
มันมาแล้ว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 
โอ้กลับก่อนไอ้กู
มันมาสามตัวสี่ตัวเลย
ให้ไปช่วยไหม
ชิบกลางวะ
มันมาสามตัวสี่ตัวเลยทุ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 เข้ามา
ปังเข้ามาครับเข้ามาผมบอกเลยครับว่าเข้ามาแต่ทุกคน
ไปไป
เอ้าบาหลอกห้าวมึงห้าวมึงห้าวเอ้ยกูโดนบาหลอกสตันเอาดิเอาดิเก็บมันเก็บมันเพื่อนเก็บมันเพื่อนบาหลอก
ทุถอยทุถอย
เก็บมันเพื่อนเก็บมันเพื่อน
กลับบ้านอย่างเดียวเลยเขาสู้กันกลับบ้านอย่างเดียว
เก็บมันเพื่อนเก็บมันเพื่อน ปังครับผมสวยครับเพื่อน
เรียบร้อย
อะไรอ่ะ
เอาอีกเอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่งเอาอีกหนึ่ง ปังครับผมเอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งนัด
เอาไป
เดี๋ยว
เดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไปไอ้ตามไปเดี๋ยวตามไป
ไปหนึ่งเอาไปหนึ่ง โอเคโอเค
เอาทำไมเลือดไอ้หมดวะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าถอยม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 า ถอยมา ตีป้อมมัน
เฮ้ย
ถอยมาถอยมา
อยู่แวนมาอยู่แวนมาแวนมา
ถอยมาถอยมาเพื่อนถอยมาเพื่อนถอยมาเพื่อน เอา
ไปอยู่
โอ้ ยไอ้พวกนี้มันห้าวเกิน
อยู่อยู่มาแล้วอยู่
เดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งมึงกูห้าแล้วบอยกูห้านะครับผมผมห้านะพี่ผมห้านะพี่ผมห้านะ
เดี๋ยวเคลียร์ป้อมให้เดี๋ยวเคลียร์ป้อมให้เรียบร้อย
อุ้ยว่ะเอาว่ะเอาว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้จัดให้
มากว่ะเอ้ยจะแตกเออไอ้แตกนะ
จัดให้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 
ไอ้ไม่ได้แตกนะครับพี่น้องเสียใจโอ้สตันไว้ทำไม
จัดให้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  จัดให้มันจัดให้มัน
สตันไว้ทำไม
อ่ะสตันแล้วเรียบร้อยสตันเรียบร้อยเรียบร้อย
สตันทำไม ไม่เข้าใจ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ได้ได้
เอาแล้วเพื่อนร่วมทีมอยู่ไปไหนหมดเหรอ
เอาอยู่ ไม่รู้ เฮ้ย โอ้ยเพื่อนทีมมาแล้วยูยูยูเล่นบนเล่นบน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอตีป้อมอยู่
เฮ้ยอันนี้เขาเข้าไปเติมน้ำมันตรงไหนวะ
ขี่
ไอตีป้อมละไอตีป้อมแตกละ
ขี่ขี่
เดี๋ยวแวน
ไอ้ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้มาเติมเลือดก่อนแป๊บนึง
แวนแวนแวนมันกำลังไล่ไอมา
ไอ้ไปช่วยอยู่ไอ้ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ไปด้วยไอ้เต็มแล้ว
อยู่ไม่ต้องมาเล่นบอลก็ได้ มีคนเคลียร์แล้วมีคนเคลียร์ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอรออยู่แวนมันกำลังเข้ามาแวนมันกำลังเข้ามา เดี๋ยวจะรอจัดการมันดูนัตยาเก็บเก็บนัตยาเก็บนัตยา
ไหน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 
ปัง
เรียบร้อย ดูเก็บแวนต่อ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 เร็ว
ไว้ไว้นะเอาเอาต่อต่อต่อได้ต่อได้ไอ้ไม่ถึงอ่ะ
เรียบร้อยอยู่อยู่เก็บมันต่อบาล็อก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 
บอลล็อกบอลล็อกครับบอลล็อกอยู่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 ระยะมันไอเนี่ยดูดูได้คนเดียว
เรียบร้อย ไปเอาไปเอาของไปเอาของไปเอาของเร็ว
นะควาง
นี่ไงนี่ไงของน้อยนี่นี่นี่
อยู่เคลียร์ก่อนอยู่อยู่
นี่ไงไอ้
ตรงอันนี้
โยนมาหาโยนมาหาโยนมาหา
เดี๋ยวเคลียร์ของก่อนเคลียร์ของก่อน
ได้ได้ไอเคลียร์โยนด้วยเคลียร์โยนก่อนแป๊บหนึ่ง
ของน้อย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  มังกรเล็ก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 มังกรน้อยเนี่ย
แป๊บหนึ่ง
เล่นมาที่มังกรน้อยเนี่ย มันกลับมาแล้วมันไม่ตาย ไอ้เนี่ยจะตายแล้ว
เอาเชี่ย
ดูมังกรน้อยเอาคนเดียวไม่ไหว้
ไอเชี่ยเอ ย
ถอยก่อนถอยก่อน
ไหนไอ้หาอยู่ไม่เจอ
ถอยก่อน อยู่เดี๋ยวกำลังไปหาอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมีตัวอะไรวิ่งมาจะฆ่าไอ้เฮ้ยตายแล้วเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
อยู่ไอ้ไอ้ตันแล้วดูไอ้ตันแล้วดูไอ้ตันแล้วดู ไอ้ตันแล้วทุตันแล้ว
ตาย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 มึงตาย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 
ตันแล้วตันแล้วเรียบร้อย
ตาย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 
ไหนแม่อยู่อยู่ไหน
ไอ้ไม่รู้เลยมีแต่คนตีไอ้ไอ้วิ่งหนีอยู่
อยู่อยู่บนหัว
โอ้ยตายแล้วอ่ะหาเอ้ย
เอาบอลหลอกต่อเอาบอลหลอกต่อเคลียร์ได้เคลียร์ได้เอาได้เอาได้บวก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 
เอาไปลองต่อได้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 เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย อยู่อยู่ถอยเข้าไป เดี๋ยวจัดให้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 เรียบร้อย
บวกบวก บวก แม่กับปั๊มเปิ้ลกับตอนกับก้อนกับก้อนกับก้อน
อยู่ให้ถอยก่อนนะ ไอ้ไว้ได้จะตายละ ดูกันไหม โอเค
เอาว่ะเอาว่ะ ครับ
เออยุบดูเลยล่างเคลียร์คลิปเลยล่างแล้ว
ไม่ได้หรอก
แล้วอยู่ไปไหน
ไอเรียนบน
แล้วก็เล่นบนเลยโอเคได้
เรียนกลางเรียนบนหัว
ให้ไปเรียนกลาง
เฮ้ยอยู่นัตยาอยู่อ่ะ
เรียนล่าง
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ข้างบนมีสองตัวเลยเฮ้ย
ห้าวห้าวห้าว ผมห้าว ผมห้าวผมห้าวพี่ผมห้าวพี่เอาคนละตัวคนละตัวนะแต่
ไหนไหนไอ้ไม่เห็นเพื่อนเลยไอ้วิ่งไปกับ
เอาคนละตัวนะเอาคนละตัวเนี่ย
เอาเราตีตัวอันนี้ดีกว่านะ
โอ้โห ไอ้นี่ว่ะมันเอาผลงาน ไปหมดเลยอ่ะคนนี้ครับเอาผลงานเราไปหมด มากเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีมันเมียนติมันเมียนติว่ะ
ตาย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 แน่แกตายตายตาย
เฮ้ยเขาเมียนติครับเขาเมียนติครับเขาเมียน
โอ้ โหตายเอ้ยนึกว่า
เดี๋ยวกำลังไป
ติโอ้ย
ตาย
กำลังไปเดี๋ยวไปช่วย
อยู่อยู่ไอจะแตกไอจะแตกอ้า
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วยใจเย็น เดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง
อยู่ตรงไหนไอ้ช่วย
แตก ปั
เรียบร้อยเดี๋ยวช่วยเองเดี๋ยวช่วยเอง
งแม่งงอะเด ก็ผมมันมีก่อเกิดอะอย่าสงสัยผมนะเพื่อผมมีก่อเกิด ก็ป้องกันสะท้อนน้ำ สะท้อนน้ำ ดูเคลียร์เลยเหรอวะ
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เดี๋ยวจะโดนใส่อีกไม่นาน
ถอยมาถอยมา
ไหนอยู่ป้อมเขาแล้วเหรอ
โอ้
นี่อยู่อยู่อยู่ตรงนี้อยู่อยู่อยู่ตรงนี้อยู่
พองพอง
เล่นมันเล่นมันเล่นมันเร็ว
พองพองพอง
เล่นมัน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  เรียบร้อย
นี่ไอ้มาช่วยแล้ว
ผมจะสอนดอกของด้วยนะครับก็
แล้วไอ้อยู่ไหนล่ะ
ก็จะเป็นของประมาณนี้นะครับ
เอาเพื่อนเพื่อนไปไหนหมดล่ะ
มาเคลียร์กลางไงจ๊ะเพื่อนๆ
เขาจะ
โอเค
มาเคลียร์กลาง
ไปจบแล้วเขาจะไปจบป้อมแล้ว
ได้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 ไปด้วย
เดี๋ยวเลยมาเนี่ยมาเนี่ย มาเล่นนัตยากันหนูหนูเอ๋ย เล่นนัตยากันครับผมทุกคน
โอ้ยอนอยู่ข้างล่างสุดเลยฮะ
เล่นนัตยา
ไวโอกำลังวิ่งไปหายอน
ยุงไม่ต้องไปสนใจไวโอไปหาได้
เอาป้อมสีฟ้าไม่มีใครไปตีหรือ
บองบองคอยบองคอยเฮ้ยถอยถอยมาเพื่อนถอยมาถอยมา เอาขึ้นไป เอาขึ้นไปเอาขึ้นไปเอาพลังของความแตก
ไอ้หลงทางไหมเนี่ยทำไมไอ้ไม่เจอใครเลย
เออไอแตกเลยยังไม่มีคนช่วยเลย
ตรงไหนแล้วคุณไม่บอกไอ้
เรียนกลาง มันมาสองตัวนะยู
นู่น
ใจเย็นเดี๋ยวเคลียร์ให้
โอ้โหงงครับผมงงครับผม แวนหนึ่งแวนหนึ่งแวนหนึ่ง
อ๋อแวน เดี๋ยวไปจัดการให้แวน อยู่ไหนอยู่ไหนมาแล้วมาแล้ว เล่นมันดีครับพี่น้องเล่นมันดีครับโอ้มันมีสองตัว
อยู่ถอยอะ
มีสองตัวมีสองตัว
ได้ไปหา แป๊บแป๊บแป๊บ
มีสองตัวมีสองตัว
อยู่อยู่นั่นไว้อยู่อยู่พยายามอย่าตาย
มีสองตัว
อยู่พยายามอย่าตายนะใช่ไหม
เอาเห็นไหมอยู่แล้วเห็นไหมอยู่แล้ว นี่วิ่ง
โอ้อยู่อยู่
ไอ้ไอ้จะ
ขึ้นไป
เอากลางหน่อยอยู่เอากลางหน่อยอยู่ช่วยไอ้กลางหน่อย
ไปเติมเลือดอะบ้านไอ้อยู่ทางไหนวะไอ้ไปกลับบ้านไม่ถูกเลยบ้านเราไปทางไหนไอ้จะไปเติมเลือดเลย
ตามไม่มาไอ้ตัวแดงๆเนี่ย เห็นไหม
เออเออ
เออตามมาตามมา
จะไปเอาเลือดเหมือนกันเหรอ
ตามมา เออเห็นไม่เอาหรอก
โอ้ไอ้กลับบ้านไม่ถูก
แค่นำทาง
ขอบคุณมากครับสาธุครับผม
เนี่ยตรงที่มันขึ้นขึ้นวงกลมเนี่ย
โอเค ขอบคุณครับเดี๋ยวเอาเลือดก่อนเดี๋ยวไปช่วยนะครับผม
ไปเติม
ยูว่าจะเล่นแวนแล้วนะ
ไอไปด้วย
มายังมีบาลอกด้วย มีแวนกับบาลอกสองตัว
โอ้ตัวนี้ก็เล่นดีนะ เมื่อก่อนเล่นแต่คิกซี่เล่น
ดูเล่นนั้นมันเล่นมันเวน
ปูมป
เคลียร์เคลียร์อยู่บูล็อกต่อบล็อกต่อ
มสะท้อน damage เอาบล็อกเอาบล็อก
อยู่บล็อกต่อเร็วบล็อกต่อ
อุ้ยใครยิงไอวะ
สะท้อน damage หน่อยสะท้อนมัน damage หน่อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยูจะอยู่กับไอ้ได้ไหมเนี่ยไอ้ตกอันดับจากอันดับหนึ่งเป็นอันดับสองเลย นอนอยู่ตบไอ
แล้วนี่เราไหมเนี่ยสีขาวๆมีปีกเยอะๆเนี่ย
อยู่อยู่นี่มันอยู่ เคลียร์มัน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 
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เรียบร้อย
มีมีมันยังมันไม่ก็เกิดป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ไม่เห็นนะ
เออจบเลยจบเลย
นี่เหรอกลุ่มเราใช่ไหมนี่
เข้าเลยเหรอ
จบเลยจบเลย
เข้าเลยเหรอ
ไปไหนเรา
จบเลยจบเลยเข้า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 เลย เข้าเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยเหรอ จบเลยเหรออยู่
ชี้คลิปเลยเอาไหม
เอาเลยจบเลย
จบเลยเหรอ
ไม่รู้หรอว่าจบไหม
จบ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 
โอ
แต่ว่า
้
แล้ว
จบไปแล้วครับ
จบแล้ว
โอ้โหสุด
ก็
เรียบร้อย
ยอดมากเลยครับโอ้ยไอ้ก็อยู่ในกลุ่มนั้นเลยดีใจมากเลยวิ่งมาจบพอดี
จบไปแล้วนะครับกับ ผมมา ช่องสาธุวาไรตี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
โยโชว์หน่อย
ในช่องสาธุวาไรตี้นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ของนะครับ
โชว์ของโชว์ win rate อยู่หน่อย
ที่ ทำยังไงนะครับ win rate อะไรแบบนี้นะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรนะครับ
ไหนยูไปโชว์สิ
เนี่ยครับ
อ๋ออยู่เป็นเอ็ม
ไหนไอได้เท่าไหร่
วีพี
เอ็ม วี พี
อยู่เป็น เอ็ม วี พี แล้ว
ยืนยันครับ
ไอก็ เอ็ม วี พี นะ
บ้า
ไม่ใช่ครับ
ดูก็ดูสิเป็นตัวของใคร
สาธุวาไรตี้
ใช่
ไอละไอได้อะไรทีเนี้ย
อยู่ก็ได้เล่นเนี่ย
เฮ้ยมีคนออกเกม
อย่าเพิ่งใจเย็น ไหนยูไปดูสิตัวอ่ะ
อะไร
ตัวช่องที่สองสำหรับ item item ในเกมยูออกอะไรบ้าง
เดี๋ยวผมจะไปรีวิว item นะครับ item ก็ออกประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมยังออกไม่หมดนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรองเท้ารองเท้าสีแดงนะครับ
ยูดูรายละเอียดช่องสุดท้ายเห็นไหมที่มันขึ้นว่ารายละเอียด
เอออีกหนึ่งนะครับเนี่ยครับ อีกอันหนึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ
เห็นไหม ยูได้ damage เท่าไหร่
ไม่เหม็นนะครับ <laughs> ประมาณนี้เลยครับ
เห็นไหมนี่ โอเค
นี่ครับ
โอ้มีส่วนร่วมในการโจมตีทุกครั้งเลยนะ เจ็ดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม
ใช่ครับ
ไอได้กดไลค์หนึ่งอันคืออะไรเหรอ
ให้กดก็มีคนกดให้
มีคน ก็คือแม่จ๋าเก่งครับ ก็กดไลค์ให้หนึ่งคนนะ ก็จบไปแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กับในช่องสาธุวาไรตี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็จะสามคนนี้อีกนะครับ บ๊ายบาย ก็คลิปหน้านะครับเจอกันนะครับ